Final Project ตอนที่ เก้า แต่มาในรูปแบบของ ทรี ดี Off ทรี ดี Off จะเป็นฉากมืดนะครับ โชว์ต่อมา Anata to Christmas Eve ในระดับง่าย
ใช่ไหม ว่าของขวัญที่ฉันต้องการ แค่เพียงเธอจะกอดฉันไว้ ด้วยอ้อมแขนของเธอเช่นนี้ รู้ใช่ไหม ความรู้สึกในใจที่มี จะกอดเธอให้แน่นๆศบในไว้ ลมเหน็บหนาวพัดผ่าน ประดับไฟในเมืองดวงสว่างและเธอรู้ไหม ฉันยังไม่อยากให้เธอนั้นต้องไป แค่เวลานี้และแค่ที่นี่ อยู่กับฉันก่อนได้ไหม อยากหยุดเวลาทุกเสี้ยววินาทีตลอดไป นานสักเท่าไร คงจะยังนึกเรื่องนี้ขึ้นมา อยากขอบคุณนะมันช่างมีค่าและมีความหมาย จดจำรักนี้เอาไว้ ขอแค่เพียงหัวใจรู้ Merry Christmas and I love you นานสักเท่าไร คงจะยังนึกเรื่องนี้ขึ้นมา อยากขอบคุณนะมันช่างมีค่าและมีความหมาย จดจำรักนี้เอาไว้ ขอแค่เพียงหัวใจรู้ Merry Christmas and I love you ยินใช่ไหม บทเพลงกระซิบจากไหนลอยมา มันคงเป็นเสียงของคำสัญญาแห่งรักใช่ไหม จดจำครั้งนี้เอาไว้ ก็แค่เพียงหัวใจรู้ Merry Christmas and I love you. Merry Christmas and I love you.
โชว์ต่อมา Anata to Christmas Eve ในระดับปานกลาง โชว์ต่อมา Anata to Christmas Eve ในระดับยาก
รู้ใช่ไหม ว่าของขวัญที่ฉันต้องการ แค่เพียงเธอได้กอดฉันไว้ ด้วยอ้อมแขนของเธอฉันนี้ รู้ใช่ไหม ความรู้สึกในใจที่มี จะกอดเธอให้แน่นๆซบหน้าเอาไว้ ลมเหน็บหนาวพัดผ่าน ประดับไฟในเมืองเริ่มสว่างและเธอรู้ไหม ฉันยังไม่อยากให้เธอนั้นต้องไแค่เวลานี้และแค่ที่นี่ อยู่กับฉันก่อนได้ไหม อยากหยุดเวลาทุกเสี้ยววินาทีตลอดไป นานสักเท่าไร คงจะยังนึกเรื่องนี้ขึ้นมา อยากขอบคุณนะมันช่างมีค่าและมีความหมาย จดจำรักนี้เอาไว้ ขอแค่เพียงหัวใจรู้ Merry Christmas and I love you นานสักเท่าไร คงจะยังนึกเรื่องนี้ขึ้นมา อยากขอบคุณนะมันช่างมีค่าและมีความหมาย จดจำรักนี้เอาไว้ ขอแค่เพียงหัวใจรู้ Merry Christmas and I love you ได้ยินใช่ไหม บทเพลงกระซิบจากไหนลอยมา มันคงเป็นเสียงของคำสัญญาแห่งรักใช่ไหม จดจำครั้งนี้เอาไว้ ขอแค่เพียงหัวใจรู้ Merry Christmas and I love you Merry Christmas and I love you.
โชว์ต่อมา Anata to Christmas Eve ในระดับผู้เชี่ยวชาญหรือระดับยากสุด With Final Project Part ที่ สิบ นะครับ